ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงข้อปฏิบัติ อันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอน ซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวง ด้วยตัณหา มานะ และทิฏฐิ แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี ก็ข้อปฏิบัติ อันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอน ซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวง ด้วยตัณหา มานะ และทิฏฐิเป็นไฉน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุ ย่อมไม่สำคัญในจักษุ ย่อมไม่สำคัญแต่จักษุ ย่อมไม่สำคัญว่าจักษุของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งรูป ย่อมไม่สำคัญในรูป ย่อมไม่สำคัญแต่รูป ย่อมไม่สำคัญว่า รูปของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญในจักษุวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญแต่จักษุวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญว่า จักษุวิญญาณของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุสัมผัส ย่อมไม่สำคัญในจักษุสัมผัส ย่อมไม่สำคัญแต่จักษุสัมผัส ย่อมไม่สำคัญว่า จักษุสัมผัสของเรา ย่อมไม่สำคัญสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมไม่สำคัญในเวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญแต่เวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญว่า เวทนานั้นเป็นของเรา ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งใดที่ตนสำคัญไว้ เป็นที่ให้สำคัญ เป็นแดนให้สำคัญ เป็นเหตุให้สำคัญว่าเป็นของเรา สิ่งนั้น ล้วนเป็นอื่นออกไปจากที่สำคัญนั้น คือ สัตว์ในภพก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลินเฉพาะภพเท่านั้น ย่อมไม่สำคัญซึ่งหู ย่อมไม่สำคัญในหู ย่อมไม่สำคัญแต่หู ย่อมไม่สำคัญว่าหูของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งเสียง ย่อมไม่สำคัญในเสียง ย่อมไม่สำคัญแต่เสียง ย่อมไม่สำคัญว่าเสียงของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งโสตวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญในโสตวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญแต่โสตวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญว่าโสตวิญญาณของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งโสตสัมผัส ย่อมไม่สำคัญในโสตสัมผัส ย่อมไม่สำคัญแต่โสตสัมผัส ย่อมไม่สำคัญว่าโสตสัมผัสของเรา ย่อมไม่สำคัญสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมไม่สำคัญในเวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญแต่เวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญว่า เวทนานั้นเป็นของเรา ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งใดที่ตนสำคัญไว้ เป็นที่ให้สำคัญ เป็นแดนให้สำคัญ เป็นเหตุให้สำคัญว่าเป็นของเรา สิ่งนั้น ล้วนเป็นอื่นออกไปจากที่สำคัญนั้น คือ สัตว์ในภพก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลินเฉพาะภพเท่านั้น ย่อมไม่สำคัญซึ่งจมูก ย่อมไม่สำคัญในจมูก ย่อมไม่สำคัญแต่จมูก ย่อมไม่สำคัญว่าจมูกของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งกลิ่น ย่อมไม่สำคัญในกลิ่น ย่อมไม่สำคัญแต่กลิ่น ย่อมไม่สำคัญว่ากลิ่นของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งฆานวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญในฆานวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญแต่ฆานวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญว่า ฆานวิญญาณของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งฆานสัมผัส ย่อมไม่สำคัญในฆานสัมผัส ย่อมไม่สำคัญแต่ฆานสัมผัส ย่อมไม่สำคัญว่า ฆานสัมผัสของเรา ย่อมไม่สำคัญสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมไม่สำคัญในเวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญแต่เวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญว่า เวทนานั้นเป็นของเรา ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งใดที่ตนสำคัญไว้ เป็นที่ให้สำคัญ เป็นแดนให้สำคัญ เป็นเหตุให้สำคัญว่าเป็นของเรา สิ่งนั้น ล้วนเป็นอื่นออกไปจากที่สำคัญนั้น คือ สัตว์ในภพก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลินเฉพาะภพเท่านั้น ย่อมไม่สำคัญซึ่งลิ้น ย่อมไม่สำคัญในลิ้น ย่อมไม่สำคัญแต่ลิ้น ย่อมไม่สำคัญว่า ลิ้นของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งรส ย่อมไม่สำคัญในรส ย่อมไม่สำคัญแต่รส ย่อมไม่สำคัญว่า รสของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งชิวหาวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญในชิวหาวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญแต่ชิวหาวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญว่า ชิวหาวิญญาณของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งชิวหาสัมผัส ย่อมไม่สำคัญในชิวหาสัมผัส ย่อมไม่สำคัญแต่ชิวหาสัมผัส ย่อมไม่สำคัญว่า ชิวหาสัมผัสของเรา ย่อมไม่สำคัญสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมไม่สำคัญในเวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญแต่เวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญว่า เวทนานั้นเป็นของเรา ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งใดที่ตนสำคัญไว้ เป็นที่ให้สำคัญ เป็นแดนให้สำคัญ เป็นเหตุให้สำคัญว่าเป็นของเรา สิ่งนั้น ล้วนเป็นอื่นออกไปจากที่สำคัญนั้น คือ สัตว์ในภพก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลินเฉพาะภพเท่านั้น ย่อมไม่สำคัญซึ่งกาย ย่อมไม่สำคัญในกาย ย่อมไม่สำคัญแต่กาย ย่อมไม่สำคัญว่ากายของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งโผฏฐัพพะ ย่อมไม่สำคัญในโผฏฐัพพะ ย่อมไม่สำคัญแต่โผฏฐัพพะ ย่อมไม่สำคัญว่าโผฏฐัพพะของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งกายวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญในกายวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญแต่กายวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญว่า กายวิญญาณของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งกายสัมผัส ย่อมไม่สำคัญในกายสัมผัส ย่อมไม่สำคัญแต่กายสัมผัส ย่อมไม่สำคัญว่ากายสัมผัสของเรา ย่อมไม่สำคัญสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมไม่สำคัญในเวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญแต่เวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญว่า เวทนานั้นเป็นของเรา ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งใดที่ตนสำคัญไว้ เป็นที่ให้สำคัญ เป็นแดนให้สำคัญ เป็นเหตุให้สำคัญว่าเป็นของเรา สิ่งนั้น ล้วนเป็นอื่นออกไปจากที่สำคัญนั้น คือ สัตว์ในภพก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลินเฉพาะภพเท่านั้น ย่อมไม่สำคัญซึ่งใจ ย่อมไม่สำคัญในใจ ย่อมไม่สำคัญแต่ใจ ย่อมไม่สำคัญว่า ใจของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งธรรมารมณ์ ย่อมไม่สำคัญในธรรมารมณ์ ย่อมไม่สำคัญแต่ธรรมารมณ์ ย่อมไม่สำคัญว่า ธรรมารมณ์ของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งมโนวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญในมโนวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญแต่มโนวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญว่า มโนวิญญาณของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งมโนสัมผัส ย่อมไม่สำคัญในมโนสัมผัส ย่อมไม่สำคัญแต่มโนสัมผัส ย่อมไม่สำคัญว่า มโนสัมผัสของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมไม่สำคัญในเวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญแต่เวทนานั้น ย่อมไม่สำคัญว่า เวทนานั้นเป็นของเรา ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งใดที่ตนสำคัญไว้ เป็นที่ให้สำคัญ เป็นแดนให้สำคัญ เป็นเหตุให้สำคัญว่าเป็นของเรา สิ่งนั้น ล้วนเป็นอื่นออกไปจากที่สำคัญนั้น คือ สัตว์ในภพก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลินเฉพาะภพเท่านั้น ดูกราภิกษุทั้งหลาย บุคคลนั้น ย่อมไม่สำคัญซึ่งขันธ์ ธาตุ และอายตนะ ย่อมไม่สำคัญในขันธ์ ธาตุ และอายตนะ ย่อมไม่สำคัญแต่ขันธ์ ธาตุ และอายตนะ ย่อมไม่สำคัญว่า ขันธ์ ธาตุ และอายตนะ เป็นของเรา บุคคลผู้ไม่สำคัญอยู่อย่างนี้ ย่อมไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ถือมั่น ย่อมไม่สะดุ้งกลัว เมื่อไม่สะดุ้งกลัว ย่อมปรินิพพานได้เฉพาะตนทีเดียว รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี ดังนี้ ดูกราภิกษุทั้งหลาย อันนี้แหละ คือข้อปฏิบัติอันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอนซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวงด้วยตัณหา มานะ และทิฏฐิ